ต่อไปผมสรุปไอ้วิธีสามแบบเมื่อกี้นะ ผมกำหนดให้ก่อนสรุปคร่าวๆเลยให้ fx ของผมเนี่ยคือการหารด้วยเศษและส่วน อะไร am x กำลัง m บวก am ลบหนึ่งพูดเนี่ยผมกำลังเขียนพหุนามนั่นแหละ x กำลัง m ลบหนึ่ง บวก am ลบสอง x กำลัง m ลบสองบวกไปเรื่อยๆ อะไร a หนึ่ง x a ศูนย์แค่นี้ ส่วนตัวล่างผมเปลี่ยนตัว m ตัวเนี้ย เป็นตัว n แค่นั้นเอง a n ลบหนึ่ง x กำลัง n ลบหนึ่งบวก a n ลบสอง x กำลัง n ลบสองบวกไปเรื่อยๆ มันจะวนกลับมาที่เดิม a หนึ่ง x บวก a ศูนย์นี่ผมกำหนด fx ตัวนี้ แล้วมันเกิดอยู่สามกรณีแค่นั้นเองคืออะไร ลิมิต ของ x เข้าใกล้ อะไร infinity หรือลบ infinity ก็แล้วแต่นะของ fx คุณจะได้เป็น step function มาอยู่สามกรณี กรณีแรกเลย ผลที่ได้จะเป็น am หารด้วย an คือกำลังสูงสุดเห็นไหมผมเอาแค่ค่าคงที่มาหารกันเนี่ย บ้ามเพราะอะไรเพราะ m เท่ากับ n นี่คือกำลังเท่ากัน คุณตัดได้เลยปั๊บปั๊บเอาเนี่ยถ้า m กับ n เท่ากัน กรณีที่สอง มันจะได้ infinity หรือลบ infinity ก็แล้วแต่ผมต้องขอเขียนทับไปด้วยเลย ไม่เอาเดี๋ยวหาว่าหารกันอีก เนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ตัว am หารด้วย an นั่นแหละ กรณีที่เป็นไงกำลังตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเอ้ยมากกว่าขอโทษ คือมันเหลือหารข้างล่างเสร็จแล้วเสือกเหลือ x ข้างบนว่างั้นเถอะ คำตอบก็เป็นสองแบบขึ้นอยู่ที่ว่า ค่าคงที่ที่คูณเนี่ยเป็นลบหรือเป็นบวกแค่นั้นเอง กรณีที่สามเป็นศูนย์ only เลยกรณีที่ไง m เนี่ยน้อยกว่า n โอเคเนาะ จากกรณีเมื่อกี้ คุณจะเห็นภาพแล้วอ่ะแป๊บหนึ่ง ที่ผมทำให้ดูนะลิมิตนะ x เข้าใกล้ infinity เนี่ย x กำลังสามลบ x บวกเจ็ด ส่วนด้วยอะไร เก้า x กำลังสามบวก x กำลังสองนี่คือกรณีที่หนึ่งสังเกตมันเท่ากันตัดแต๊กแต๊กคุณตอบได้เลยหนึ่งส่วนเก้า นี่คือถ้าเขาอยากได้วิธีเร็วๆนะ กับกรณีที่สอง x เข้าใกล้ infinity ข้างบน x กำลังสามลบ x บวกเจ็ด ส่วนด้วย เก้า x กำลังสองบวก x คุณไปดูเปิดโจทย์ย้อนได้นะ ตัดแต๊กแต๊กแม่งเหลือเศษอะไร x ส่วนเก้าคุณอย่าไปเขียนอย่างนี้ในวิธีทำข้อสอบนะ ผมเขียนทดให้รู้เฉย infinity ส่วนเก้าคือ infinity นั่นแหละ นี่ผมแอบคิดเลยพูดง่ายๆตัวเนี้ย กรณีสุดท้าย x เข้าใกล้ลบเออเข้าใกล้ infinity ไอตัวข้างบนน่ะมันน้อยกว่า ส่วนด้วย เก้า x กำลังสามบวก x กำลังสอง สิ่งที่คุณเห็นคือหนึ่งส่วน เก้า x มันก็เหมือนหนึ่งส่วน infinity นั่นแหละ ประมาณเนี้ย ศูนย์ นี่คำตอบ อันนี้ผมแอบคิดมานะ คุณอย่าไปเขียนในข้อสอบ ไม่งั้นเขาจะบอกว่าเฮ้ยวิธีคุณมาได้ไงอะไรอย่างนี้ อันนี้ไปแอบคิดเอา นี่ไงวิธี สามกรณีหลักๆ เดี๋ยวดูตัวอื่นบ้าง อันนี้ผมสรุปละ ตัวอย่างต่อไปนะ นี่ผมกำหนดเองเลยว่ามันมีเมื่อกี้ที่เราทำกันเนี่ย เมื่อกี้นี่คือคลิปเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้ ลิมิตที่อนันต์เราทำกันในรูปแบบของพหุนาม ต่อไปผมจะให้คุณดูในรูปแบบเลขยกกำลังบ้าง หรือแบบ exponential ลักษณะผมขอกำหนดเป็นตัวอย่างที่สี่เลยนะ ตัวอย่างที่สี่ความหมายคือให้คุณหาลิมิตเหมือนกันเนี่ย x เข้าใกล้ infinity สองกำลัง x อ่ะเปลี่ยนเป็นตัว n ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะงง หลายคนใช้เป็นตัว n เข้าใกล้ infinity อ่ะสองกำลัง n บวกด้วย สามคูณห้ากำลัง n ส่วนด้วย เอ่อสามกำลัง n บวกด้วยอ่ะเป็นลบแล้วกัน ลบสี่คูณ ห้ากำลัง n แค่นี้ อ่าเริ่มจากตัวง่ายๆก่อน สังเกตก็คือคุณดูตัวฐานยกกำลัง เมื่อกี้ผมดูยกกำลัง คือตัวยกกำลังอ่ะกำลังสองกำลังสามอะไรว่าไป ทีนี้แต่ผมจะสังเกตคือตัวฐานมันที่มีผลนะ ลักษณะ ดึงออกเหมือนกัน ผมทำเหมือนเดิมเลย n เข้าใกล้ infinity ผมดึงห้ากำลัง n ออกมาเนี่ย ข้างในเหลืออะไร สองกำลัง n หารด้วยห้ากำลัง n บวกสามเขียนงี้ไปก่อนนะ จะได้ไม่งง คูณคูณกลับเข้าไปจะเหมือนเดิม ผมก็ดึงห้ากำลัง n ออกมาอีก เหลืออะไรสามกำลัง n ส่วนห้ากำลัง n ลบสี่ ตัดนะ ตักตัก อีกบรรทัดหนึ่งที่คุณได้ คุณก็รวบตัว n ซะ นี่ สองส่วนห้าทั้งหมดกำลัง n บวกสาม ส่วนด้วย สามส่วนห้าทั้งหมดกำลัง n ลบสี่ นี่ไง หลักการคิดก็คือว่า ไอ้ตัวนี้เป็นศูนย์หวังว่าคุณจำได้ ผมทบทวนตรงนี้นิดนึง แอบทบทวนหน่อย ลิมิต n เข้าใกล้ infinity a หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งหรือจะบอกอะไรก็แล้วแต่ ผมดึง a หนึ่งส่วน r ออกมาก็ได้ ค่าคงที่มันนะ n เข้าใกล้ infinity r กำลัง n ประเด็นที่ได้ของคุณก็คือว่าคำตอบของคุณจะเป็นศูนย์เมื่อ absolute r เนี่ยน้อยกว่าหนึ่งกับจะเป็น infinity หรือลบ infinity ก็แล้วแต่ กรณีที่ absolute r เนี่ยมากกว่าหนึ่งอาจจะหาค่าไม่ได้ก็ได้นะ ถ้าเป็นในมัธยมปลายคุณตอบไปแล้วหาค่าไม่ได้ แต่พอขึ้นในระดับชั้นมหาลัยมันจะมีอยู่สามคำตอบไปตรงเนี้ย infinity ลบ infinity หรือหาค่าไม่ได้ ต้องดูเอา แต่กรณีนี้ผมจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ โอเค กลับมาดูนี่คือทบทวนเฉยๆ กลับมาดูตรงนี้ สังเกตตัว r นี่คือสองส่วนห้าตัว r ตัวนี้คือสามส่วนห้ามันไม่ถึงหนึ่งตัดได้แล้วนี่ไงมันก็จะเหลืออะไร อันนี้เป็นศูนย์นะ เหลือสามส่วนลบสี่ผมขอไปคือลบสามส่วนสี่นั่นแหละ เสร็จละ จบ ตัวอย่างที่ห้านะ ก็คือจะเป็นลิมิต n เข้าใกล้ infinity เหมือนเดิมสองกำลัง n บวกสามคูณด้วยห้ากำลัง n บวกหนึ่งหารยาวมาด้วยสองกำลัง n ลบสี่คูณสามกำลัง n หลักการของมันก็คือผมดึงกำลังสูงสุดออกเหมือนเดิมเลย แต่ให้ระวังด้วย มันมีบวกหนึ่งอะลิมิต n เข้าใกล้ infinity ผมดึงห้ากำลัง n ออกมา สูงสุดข้างบนนะ จะเหลือสองกำลัง n หารด้วยห้ากำลัง n บวกสามคูณด้วยห้ากำลังหนึ่งให้ระวังผมดึงกำลัง n ออกไป มันเหลือกำลังหนึ่งอยู่ ตรงนี้นะ ส่วนตัวล่างผมดึงสามกำลัง n ออกไป ได้อะไร อันนี้ได้สองกำลัง n หารด้วยสามกำลัง n ลบสี่เฉยๆ โอเค ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ถามว่าเหลืออะไร ผมก็จะเหลือห้าส่วนสามนะกำลัง n คูณกับสองส่วนห้ากำลัง n บวกสิบห้าคูณด้วยนะ แล้วก็สองส่วนสามกำลัง n ลบสี่ลิมิตตัวนี้ถูกแยกเป็นผลคูณสองตัวละ อ่ะ คุณก็คูณเข้าไปดิ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ห้าส่วนสามทั้งหมดกำลัง n คูณลิมิต n เข้าใกล้ infinity แล้วก็ลอกมาดิ ชุดหลังสองส่วนห้ากำลัง n นะ บวกสิบห้าหารด้วยสองส่วนสามกำลัง n ลบสี่ สังเกตว่าตัวนี้เห็นแล้วสังเกตเป็นบวกด้วย ก็เป็นเท่าไหร่ infinity เพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ค่ามันจะมีแต่คำว่าเพิ่มขึ้นนั่นเอง ได้ infinity แล้ว แล้วถามว่าตัวหลังคืออะไร อันนี้ศูนย์ ศูนย์ เพราะว่า absolute r ไม่ถึงหนึ่ง มันจะเหลือ สิบห้า ส่วนด้วยลบสี่ ตรงนี้ต้องระวังนะ เมื่อคุณเห็น สิบห้า ส่วนลบสี่ นี่คือค่าติดลบ คูณกับ infinity มันจะไปทางลบทันที ตอบคือลบ infinity โอเคเนาะ สังเกตว่ากำลังสูงสุดตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วนนะ อ่า ตัวอย่างที่หก ผมก็ลอกโจทย์คล้ายๆตัวอย่างที่ห้าแหละ แต่ผมจะให้มันข้างบนมันน้อยกว่าแค่นั้นเอง ลิมิต n เข้าใกล้ infinity อะไร สองกำลัง n บวกสาม ไม่เอา ผมบอกเอาห้าคูณสามขอสลับแล้วกัน ห้าคูณสามกำลัง n อ่ะให้บวกหนึ่งด้วย บวกหนึ่งด้วย ส่วนด้วยอะไร สองกำลัง n ลบ สี่คูณห้ากำลัง n ตัวล่างผมขอบวกหนึ่งด้วย เอาเนี่ยบวกหนึ่งทั้งสองตัวเลย ถ้าเป็นลบอ่ะเป็นลบบ้าง จะได้ใช้ให้เป็น ดู บวกหนึ่งลบหนึ่งนะ เหมือนเดิม ผมก็ดึงกำลังสูงสุดออกมาดิ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ผมดึงสามกำลัง n ออกมา สองกำลัง n ตัวนี้ก็จะเป็น สองกำลัง n หารด้วยสามกำลัง n เพราะดึงออกไปแล้ว บวก ห้าคูณกับสาม ส่วนยาวนะ ผมดึงห้ากำลัง n ออกไป อะไร สองกำลัง n หารด้วยห้ากำลัง n ลบสี่คูณห้ากำลังลบหนึ่ง ต้องระวังนะ ผมดึง n ออกไปเหลือลบหนึ่ง โอเค แยกเป็นลิมิตสองตัวได้แล้ว สามส่วนห้าทั้งหมดกำลัง n แล้วไงต่อ นี่ ก็รวบมาดิ สองส่วนสามกำลัง n บวกสิบห้า ส่วนด้วย สองส่วนห้ากำลัง n ลบอะไร สี่ส่วนห้า ผมขอเขียนงี้นะ ห้ากำลังลบหนึ่งนะ โอเค แยกลิมิต เป็นสองวงเล็บ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity สามส่วนห้ายกกำลัง n คูณลิมิต n เข้าใกล้ infinity ลอกมา สองส่วนสามกำลัง n ส่วนด้วยบวกสิบห้าส่วนนี้ สองส่วนห้ากำลัง n ลบสี่ส่วนห้า มาตรงนี้แล้วเนี่ย absolute r คือสาม r คือสามส่วนห้านะ มันน้อยกว่าหนึ่ง ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ทบทวนไปแล้วมันเป็นศูนย์คูณกับ ตัวนี้ผมเหลืออะไร สิบห้า หารด้วยอะไร ลบสี่ส่วนห้า เหตุผลไอเนี่ยศูนย์ไอเนี่ยศูนย์ผมขี้เกียจทำต่อแล้ว อะไรก็ตามคูณศูนย์เกิดอะไรขึ้น ศูนย์ เสร็จละเนี่ยหกตัวอย่างสำหรับถ้าเป็นเลขยกกำลัง ต่อไปเดี๋ยวผมสรุปบ้างถ้าเป็นเลขยกกำลังคล้ายๆกับพหุนามเลยแต่มันดูที่ฐานแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ดู